ดูถนนหนทางสวยงามพี่น้อง FC ทุกท่านเอกกี้ ซียู สวัสดีครับ โอ้ บ้านหลังนี้สวยงาม สวยงาม โอ้ อันนี้บ้านคนบ่ หรือว่าบ้านไก่ บ้านแบ้เนาะ บ้านแพะเนาะ โอ้โห นี่ฮะ สวยมากเลยบ้านหลังนี้ วิวดี เป็นไง
กินน้ำ
ฮะ
กินน้ำ
นึกว่าแล่นไปไส โอ้ย ขออนุญาตเข้าไปในเด้อ ขอบใจ ขอบใจ โอ้
บ้านแม่เคยมา
ฮะ
มาเทื่อหนึ่งแล้ว
บ้านใคร
บ้านแม่ แม่ฮักนี่นะ
เหรอ โอ้ บ้านแม่ฮักแก้วตา อันนั้นน้องสาวบ่
มาเทื่อนี้ก็บ่ได้หยังมาต้อน ลืม
นี่เด้
เออ เอา
นี่เด้ ให้น้องหั่นเด้
อ่ะ มาพอดี แบบไปแจกเขาเจ้าเบิดแม่เอ้ย
นี่ เอา นั่นดิ นี่ กางเกงงามๆ เลยนี่
มาพอดีเนาะ
เกงยีนล่ะ
เทื่อหน้ามาก็สิได้
นี่ ใส่พอดีเลยนี่
แม่ๆ เพิ่น
ได้ยังบ่นี่
ได้
นานพอดีงามเลยหั่น
งามงาม เกงยีน
นี่น้ำนี่ นั่นดิ นั่นดิ พอดีโตเลยนี่
เสื้อผ้าเด็กน้อยเนาะ เฮาก็
นี่ นี่ก็ใส่ได้เห็นบ่นี่ เออ
อันนี้ก็ให้
เอานี่ เอา
เพิ่นก็ได้
นี่ เอา
เออ ให้พ่อให้
ตุ้ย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 
เดี๋ยวให้แม่ๆ เพิ่นผูกข้อไม้ข้อมือให้ มากับสองเทื่อแล้วเนาะ
ไม่หยังลูก เคยเห็น
เห็นอยู่ปะ
ใจเด้อ
ตุ้ยตุ้ย ขนม ขนม ตุจ้า เดี๋ยว
ออกไปไหน
เอ้า พี่ก้าวเอาขนมมาให้อีก มาให้ตื่มอีก เอ้า โอ้ เออ เอา
แม่เพิ่นผูกข้อต่อแขนให้
โอ้
คุณแม่
คือมือบ่ว่างเลย
มีติบข้าว
บ่ บ่ยัง บ่มีหยัง เอาติบข้าวมาวางใส่มือกัน
เอาติบข้าวมาวาง
เอาติบข้าวมาวางใส่มือก็พอ มาเป็นแบบด่วนๆ
โอ้
แบบบ่ฮู้นะ คิดว่าสิบ่มาอีกนะ
บ่ โอ้
เคยเห็นเพิ่นอยู่
มีแฮงเด้อ ให้ค้ำให้คูณ ให้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อ อย่าลืมชาติมาคุณได้ไปไกลมาแว่เด้อ คือเก่ามื้อหลังนำนี่ได้ เออ ฮักแพงคือเก่าแล้วบัดนี้ บ่ปะบ่ถิ่มเดียวแหละ
สิมาอีกอยู่แม่เอ้ย มาก็เอาของมาตรงมาต้อนอยู่มื้อนี้
มา
เรื่อยๆ เนาะ
เรื่อยๆ
เดี๋ยว
เอา
ขออนุญาตแม่
เขาเจ้าก็ยากเวียกยากงานพร้อม
ชัดๆ ก่อน
ທຸກເດີ ໃຫ້ເປັນເຈົ້າເປັນນາຍ ເບິ່ງຜູ້ທຸກນີ້ໄດ໋ເອີຍ ເບິ່ງຜູ້ບໍ່ມີນີ້ໄດ໋.
ໂອ້ຍ
ກໍບໍ່ໄດ້ຖື
ປີໃດກໍໃຫ້ເຫັນແດ່ເດີ.
ຄັບ.
ໄປກາຍມາແວ່ໄດ້ມື້ນີ້ໄດ໋ ຢ່າເວົ້າໄດ້ບໍ່ແວ່ໄດ້ມື້ນີ້ໄດ້ ເຫັນໜ້າເຫັນຕາ
ຊິມານອນນີ້ແຫຼະເທື່ອໜ້ານະ.
ເອົາ ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ໃຫ້ເຫັນຄົນທີ່ແບບສະສົມ
ຝ້າຍ
ຝ້າຍເພິ່ນນີ້ມັກ ມັກຝ້າຍເດ້ເພິ່ນນີ້.
ຫຼາຍໄດ້ລາວຫາ.
ເອົາ
ໃຫ້ຢູ່ດີ
ເພິ່ນນີ້ມັກຝ້າຍເດ້ເພິ່ນນີ້ເດ້. ໂອ້ ເບິ່ງເຮົາຕຳ ແມ່ກໍຕຳ.
ເຫັນໜ້າ ໃນເມືອງນັ້ນໜ້າໃຫ້ຈື່ດຽວໄດ້ເອີຍ ຢ່າເວົ້າໄດ້ບໍ່ຈື່ໄດ້. ເປັນເຈົ້າເປັນນາຍແລ້ວມື້ນີ້ ເບິ່ງຜູ້ບໍ່ມີນີ້ແຫຼະ.
ຮັກແພງ ຮັກແພງ.
ມາຮອດກະເງິນກໍບໍ່ມີເດ້ ແບບ
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ອັນນີ້ບໍ່ທີ່ເຄີຍມານັ້ນບໍ່?
ແມ່ນແນ່ ໂອ້ ມານຳລູກສາວນະ.
ບ້ານນ້ອງສອນນ້ອງຫຍັງກັນນີ້ເດ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
บ้านน้องสอนที่เราไปช่วยน้องเขา
โอ้
พ่อแม่กำพร้าค่ะ
อ๋อ
ຂ້ອຍກໍບອກວ່າຂ້ອຍ
ນ້ອງສອນກໍຢູ່ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນນີ້ ข้างหลังนี่
นู่นบ่
อยู่คนละหัวนี่เอง
โอ้ ฝั่งนู้น โอ้
ເຄື່ອງງາມໆເລີຍ.
ເຂົ້າມາເທື່ອໜ້າກໍຂໍ
ເອົາໃຫ້ເລີຍ ຈະເອົາໃຫ້ເລີຍ.
ได้เนาะ
ດຽວຂໍເບິ່ງ
ມາເທື່ອໜ້າ ບາງທີເຫັນເຂົ້າກໍມີ ເພາະວ່າຊິເຮັດນາປີອີກ.
ອໍ ງາມ ມາດຳນາ.
ໄດ້ກ້າໄດ້
ເພິ່ງກ່ຽວບໍ່ເຂົ້ານີ້?
ກ່ຽວແລ້ວ.
ອໍ
ອັນກະຫວ່ານກ້າຊິເຮັດນາປີອີກ.
ຊິເຮັດອີກນີ້. ເອີ
ພໍໄດ້ກິນເລັກນ້ອຍນັ້ນແຫຼະ.
<laughs> ແມ່ຫຍັງນີ້? ແມ່ຊື່ຫຍັງຄັບແມ່?
ຊື່ດອນ.
ຊື່ດອນ. ໂດນບໍ່?
ດອນ.
ດອນ.
ດອນ. ອັນນາງຫຼານໄດ້ຊື່ຫຍັງ?
ຊື່
ເອມมี่.
ເອມมี่.
ນາງເອມมี่.
ໂອ້ ບໍ່ໄຫ້ເນາະ ເຫັນຄົນເພິ່ນບໍ່ໄຫ້.
ສາວເອມมี่ ແມ່ນນາງເພັນ.
ແມ່ລາວຊື່ເພັນ.
ເອີ ແມ່ລາວຊື່ເພັນ ນາງເອມมี่.
ນະ ຕົວນ້ອຍຊື່ຫຍັງນະ?
ເອມมี่.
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 ນ້ອງເອມมี่.
ເອີ ນະ
<laughs> ລາວເປັນຄົນຂີ້ຮ້າຍໄດ໋ ສາວເອມมี่ໄດ໋.
ໃຫຍ່ມາກກໍງາມເນາະ ເອມมี่ເນາະ.
ເອີ
ສວຍເນາະ.
ເພາະວ່າເອົາເຂົ້າກັບອັນລຸງ.
ໂອ້ ຫົວເພິ່ນງາມຂະໜາດເນາະ ບັນຍາກາດດີ.
ອໍ
ລິນ ຫຼານເລີຍນ້ອງເອມมี่.
ດູ
ຕອນນີ້
ຫົວເພິ່ນແນວລິຂະສິດຢ່າງດີ ຫຼັງປູກໍງາມແມ່. ເອີ
ມາຢ້ຽມຢາມ ມາຕ້ອນມາຫຍັງ. ເອີ ມາ
ຈື່ເດ້
ຈື່ ຈື່ ຈື່
ກະທັນຫັນ.
ແມ່ນ
ຍ່າງເຂົ້າມາເພິ່ນຈື່ເລີຍເດ້.
ຈື່ແລ້ວແຫຼະ ເຄີຍເຫັນແລ້ວ.
ຈື່ ດີໃຈ
ບໍ່
ດີໃຈເດ້ ເຫັນລູກວ່າດີໃຈ
ວ່າ ດີໃຈແຮງ.
ຈື່ບໍ່ວະ ຈື່.
ເຄີຍມາ.
ເອີ ເຄີຍມາກໍຈື່ແລ້ວເນາະ.
ເຄີຍເອົາ
ເຄີຍເຫັນຢູ່.
ມາໃຫ້ແມ່.
ຂະໜົມກໍໄດ້ກິນ
ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍອະນຸຍາດລາກັບນະແມ່ເດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ໄປເດີ.
ຮອດເຮືອນຮອດຊານ ຮອດບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປ ໄປ ເດີນທາງກັບກັນເຮົາ.
ເອົາໄດ້.
ຄັບ ບາຍບາຍ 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 ບາຍບາຍ.
<laughs> โอ้
ยังงงอยู่
สวย สวย บ้านหลังนี้สวย ก็ว่าอยู่เข้ามากันทำไม โอ้ นู่นเป็นฮั้วเนาะ อย่างดีเลย งาม
คลองนี้ดูดจากน้ำเซเนาะ ขึ้นมาให้ชาวบ้านได้ใช้
นี่นะ
ผมว่านะ เพราะมันเป็นคลองส่งน้ำเหมือนสี่สองทางอะ ฝั่งพุ้นกับฝั่ง
อ๋อ เออ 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 มันเป็นท่อเนาะ เป็นท่อเนาะ
บ่ไกลน้ำเด้
แบ่งกันเลยเนาะ แล้วทำคลองร่องน้ำให้แบบอย่างดีเลยเนาะ นู่นยาวลงไปนู่นเลยเนาะ สวย สวย เออ เอา
ขอปิดคลิปส่ำนี้
บายบาย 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 โอ้ สุดยอด บ้านแม่น้องแก้วตาเนาะ เพิ่น
เดี๋ยวฝากช่องนะคะ
จ้า อ้าว ไปพวกเรา เดี๋ยวเดินทางกลับ
แต่ว่าบ่มีเฮือน
บ่มีเฮือนบ่นี่ แต่งามเนาะ ทางเส้นนี้เนาะ
ครับ มันมีเพิ่น
บรรยากาศดีอะ
ปั้นข้าว
บอกบรรยากาศดีมากเลย เออ เอา พวกเราก็ขออนุญาตเดินทางกลับกันก่อนนะครับนะ วิวสวยมากพี่น้อง
ข้อยเห็นเขาตำบักหุ่งแล้วข้อยก็อยาก
บ่ ฮ้อนแดด อ่ะ โอเคครับผม ไปเด้อ ไปเด้อ ยายเด้อ รอ รอ โดย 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 <laughs> รอ รอ เอา เอกกี้ ซียู จ้า คะแนนกิน อยู่ดีมีแฮง เพิ่นว่า เอา เอกกี้ ซียู ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย